สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัลลิกา คณะโต และนางสาวนิชาภา เมืองยศ นิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาจุลชีววิทยา จะมานำเสนอการฝึกงานณสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าค่ะ สถานที่ฝึกงานนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนราชวิถี กรุงเทพมหานครค่ะ โครงสร้างภายในองค์กรนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 กองค่ะ โดยพวกเราฝึกอยู่ที่กองพยาธิคลินิกแผนกจุลชีววิทยาค่ะ แผนผังการทำงานภายในแผนกจุลชีววิทยานะคะ แบ่งได้ดังนี้ค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายงานแรกนะคะ คือการคัดแยก specimen ค่ะ โดยจะมีใบ request แนบมานะคะ ในใบ request จะต้องระบุข้อมูลของคนไข้ ประเภทของ specimen ที่ส่งตรวจ แล้วก็รายการการตรวจทดสอบค่ะ จากนั้นจะนำ specimen เข้าตู้คัดแยก แล้วก็นำใบ request มาลงทะเบียนค่ะ การทดสอบ AFB stain และ Modified AFB stain นะคะ AFB stain จุดประสงค์เพื่อตรวจเบื้องต้นเพื่อค้นหาและติดตามผลการรักษาวัณโรคได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ การทดสอบ Modified AFB stain นะคะ จุดประสงค์เพื่อตรวจหาเชื้อโนคาเดียค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การแปลผลนะคะ โดยอ้างอิงเกณฑ์จาก WHO ค่ะ รูปภาพทางซ้ายมือนะคะ แปลผลออกมาเป็น AB positive ค่ะ รูปภาพทางขวามือแปลผลออกมาเป็น Modified AB positive branching filament ค่ะ ค่ะ การทดสอบต่อมานะคะ การตรวจหา toxin AB ของเชื้อ Clostridium difficile ค่ะ หลักการที่ใช้คือ Immunochromatography ค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การอ่านผลนะคะ รูปภาพด้านบนแปลผลออกมาเป็น positive รูปภาพด้านล่างแปลผลออกมาเป็น negative ค่ะ
TB นะคะ ประกอบด้วย 4 ส่วนดังนี้ค่ะ TB Culture นะคะ เป็นการเพาะเลี้ยงเชื้อ TB จากสิ่งส่งตรวจมาทำการ decontaminate ค่ะ หยดใส่หลอด MGIT และนำเข้าเครื่อง BACTEC MGIT 960 ค่ะ การอ่านผล TB Culture นะคะ เครื่องแสดงผลลบจะรายงานผล TB No Growth ค่ะ เครื่องแสดงผลบวกจะนำไปย้อม AFB Stain ดู Cord Formation และทำ MPT 64 Strip ค่ะ ถ้าเป็นผลบวกจะรายงานผลเป็น TB Positive Culture ค่ะ Drug Susceptibility นะคะ เราจะเตรียมหลอด MGIT 5 หลอด โดยหลอดแรกเป็นหลอด Control อีก 4 หลอดเป็นยาปฏิชีวนะค่ะ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ เมื่อเจือจางเชื้อแล้วนะคะ จะนำใส่หลอด MGIT ทั้ง 5 หลอด นำเข้าเครื่อง BACTEC MGIT 960 ค่ะ การอ่านผลนะคะ Control มีค่าการเจริญเติบโตอยู่ที่ 400 growth unit ค่ะ Cut off ของหลอดที่มียาคือ 100 growth unit ถ้าเชื้อโตมากกว่า 100 growth unit แสดงว่าเชื้อมีการดื้อต่อยาค่ะ ถ้าเชื้อโตน้อยกว่า 100 growth unit แสดงว่าเชื้อมีความไวต่อยาค่ะ GeneXpert นะคะ ใช้หลักการ Real Time PCR ค่ะ วัตถุประสงค์คือวินิจฉัยเชื้อวัณโรคและทดสอบการดื้อยาไรแฟมพินค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ การอ่านผลนะคะ ภาพด้านบนไม่พบเชื้อจะขึ้นว่า MTB not detected นะคะ ภาพด้านล่างพบเชื้อจะรายงานผลเป็นพบเชื้อในปริมาณที่สูง มีการดื้อยาไรแฟมพินค่ะ
ค่ะ การทดสอบต่อมานะคะคือ PCR for TB ค่ะ หลักการที่ใช้นะคะคือ Single Nested PCR ค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การอ่านผลนะคะ โดย Positive Target Size จะอยู่ที่ 141 เบสแพร์ค่ะ การทดสอบ Line Probe Assay นะคะ เทคนิคที่ใช้คือ PCR และ Reverse Blot Hybridization ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อแยกชนิดของเชื้อในกลุ่ม Non-tuberculous Mycobacterium ค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การอ่านผล NTM นะคะ โดยรูปภาพทางซ้ายมือจะแปลผลออกมาเป็น positive for Mycobacterium abscessus ค่ะ แล้วก็ Mycobacterium massiliense รูปภาพทางขวามือนะคะ แปลผลออกมาเป็น negative ค่ะ ค่ะ การทดสอบ MTB MDR นะคะ วัตถุประสงค์เพื่อตรวจหาการดื้อยาไรแฟมพินและไอโซไนซิดของเชื้อ Mycobacterium tuberculosis ค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การอ่านผลนะคะ รูปภาพทางซ้ายมือแปลผลออกมาเป็น positive for MTB complex ผลการดื้อยาคือไม่ดื้อต่อยาไอโซไนอะซิดและไรแฟมพินค่ะ รูปภาพทางขวามือนะคะ แปลผลออกมาเป็น negative ค่ะ การทดสอบ QuantiFERON TB นะคะ เทคนิคที่ใช้คือ Sandwich ELISA ค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อตรวจหาเชื้อวัณโรคในระยะแฝงใช้พลาสมาในการทดสอบค่ะ วิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ การอ่านผล QuantiFERON TB นะคะ รูปภาพด้านบนแปลผลออกมาเป็น positive แล้วก็รูปภาพด้านล่างแปลผลออกมาเป็น negative ค่ะ
Fungus นะคะ ประกอบด้วย 2 ส่วนดังนี้ค่ะ มีอาหารเลี้ยงเชื้อ 4 ชนิดนะคะ 1. Bernhard Infusion BHI 2. Mycosol Agar M 3. Sabouraud Dextrose Agar SDA 4. Lowenstein Jensen Medium LJ นะคะ ตารางนี้แสดงถึงชนิดสิ่งส่งตรวจที่เลือกลงอาหารแต่ละชนิดนะคะ อาหารเลี้ยงเชื้อ S กับ M จะบ่มที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส B และ LJ จะบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียสค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเพาะเลี้ยงนะคะ โดยในภาพเป็นตัวอย่างการลงฮีโมค่ะ การอ่านผลนะคะ ถ้าไม่มีการเจริญเติบโตจะรายงานผลเป็น fungus no growth ค่ะ ถ้ามีการเจริญเติบโตจะดูว่าเป็นลักษณะคล้ายยีสต์หรือโมล ถ้าลักษณะคล้ายยีสต์จะนำมาย้อม Gram stain ดูว่าเป็นแบคทีเรียหรือยีสต์ ถ้าเป็นแบคทีเรียจะรายงานผลเป็น fungus no growth ถ้าเป็นยีสต์จะนำไปลงอาหาร CHROMagar ในกรณีที่อาหาร CHROMagar ไม่เกิดสีนะคะ จะนำไปลง Biochem ค่ะ น้ำตาล 5 ชนิด ดู germ tube ค่ะ กรณีที่เป็นโมลนะคะ จะเอามา identify ดูว่ามีสปอร์หรือไม่มีสปอร์ ถ้ามีสปอร์จะนำมาย้อมสี LCB ส่องดูภายใต้กล้องค่ะ ถ้าไม่มีสปอร์จะนำไปทำ slide culture ก่อน เมื่อเชื้อรามีการเจริญเติบโตจะนำมาหยดสี LCB ส่องดูภายใต้กล้องค่ะ Gram stain นะคะ ลักษณะภายใต้กล้องเมื่อพบว่าเป็นยีสต์จะนำไปลงอาหาร CHROMagar เพื่อดูสปีชีส์ค่ะ แล้วก็ดูการสร้าง germ tube นะคะ ในภาพเป็น Candida albicans ค่ะ LCB นะคะ หยดสี LCB ลงบนสไลด์ค่ะ ส่องดูภายใต้กล้องนะคะ ในภาพเป็น Penicillium ค่ะ Slide culture นะคะ เมื่อเชื้อรามีการเจริญเติบโตแล้วนำไปหยดสี LCB ส่องดูภายใต้กล้องนะคะ ในภาพเป็น Aspergillus fumigatus ค่ะ KOH นะคะ เป็นการวินิจฉัยเชื้อราเบื้องต้นนะคะ โดยจะหยด 10% KOH ลงบนสไลด์ที่ส่งตรวจนะคะ ถ้าเป็น positive จะพบเห็นเส้นสายของราค่ะ ND นะคะ เป็นการวินิจฉัยการติดเชื้อ Cryptococcus neoformans ค่ะ หยดสี India ink ลงบนสไลด์สิ่งส่งตรวจนะคะ ลักษณะภายใต้กล้องจะพบเป็น positive encapsulated yeast cell ของเชื้อ Cryptococcus neoformans ค่ะ กิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับสถานที่ฝึกงานนะคะ ขอบคุณค่ะ